สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คน ทั้งในประเทศต่างประเทศ พ้อกับเขยหล่ายามค่ำๆ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็ย้ายงัวมาผูกอยู่ลานพี่น้องเอ้ย อยู่หลังลาน มาผูกอยู่หลังลานพี่น้อง ลุงเพิ่นสิปลูกผักพี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดสวนเกษตร ก็เลยเอางัวมาผูกให้มันขี้ใส่เลย พอดีขี้หลายๆ แล้วก็บัดนี้ก็สิปลูกผักพี่น้องนี่ อยู่กับสวนเกษตร สิเฮ็ดเกษตรพอเพียง เฮ็ดสวนเกษตรอินทรีย์พี่น้องเอ้ย ลุงเพิ่นก็สิปลูกนำกันนี่แหละ สิปลูกผัก ปลูกหญ้า ปลูกต้นไม้แบบกินหมากนั่นนะพี่น้อง แบบต้นมะม่วง ลำไย ต้นมะพร้าวนี่แหละพี่น้อง จำพวกนี่แหละเนาะ ที่มันปลูกแถวบ้านเฮาแล้วมันเป็นหมากกินได้นะพี่น้อง ก็สิปลูกไว้ทางหลังอันฮ้านเลย ยามนั้นก็น้ำหนองเลยหด ยามแล้งแบบนี้ก็สมมุติปีหน้าก็เอาน้ำหนองหด คันยามฝนก็ โอ้ คักพี่น้อง น่าสิเขียวงามเลย แต่ว่าตอนนี้เขยหล่าสิไปหาควายก่อนพี่น้องเอ้ย ไปหานำควายก่อนพี่น้อง จักมาหรือยัง ไคแน่พี่น้องผู้มาแหละ มื้อนี้มาไวแน่ วานนี้ค่ำจนมืดจั่งได้มา ผูกงัวผูกควายพี่น้อง โอ้ย งัวควายยามค่ำมาเลย เต็มหึบๆ เลย บ่ว่าของเฮา บ่ว่าของเพิ่น หลายขนาด โอ้ เต็มท่ง ป้าดำก็อุ้มบักไก่เลาะอยู่พี่น้องเอ้ย หาผูกงัว บ่าวไข่ยังบ่เลิกงาน ป้าดำก็อุ้มหลานเลาะหาผูกงัว แม่เพิ่นไปทำงานอยู่ไทย มื้อนี้เป็นมื้อแรก งัวเฮาก็บ่มาตัวหนึ่ง สงสัยไปอยู่นำงัวป้าแท็กพู้นแหละ ผู้ซื้อนำป้าแท็กพู้น ลุ้นคู่มื้อพี่น้อง ควายเฮาก็ได้ มื้อใดสิได้ลูกเนาะ มันมาน ลุ้นว่าสิได้ลูกก็ยังบ่ได้จักเทื่อ มา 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 อย่าเลย อย่าเลย นี่พี่น้อง โตนี้มาน สิได้ลูกก็บ่ได้จักลูก ลูกน่ะใหญ่แล้วนี่ เป็นบ่าวแล้ว บัดแม่ใหญ่นี่ผัดลูกแฮงกะติกเป็นสาวแล้วก็ยังบ่มานอยู่ แม่ใหญ่ผัด แต่โตนี้น่ะมานแล้ว รอแต่ออกลูกเท่านั้น ลุ้นอยู่คู่มื้อ สิได้ตอนใด ยังบ่ได้จักเทื่อ อันนี้สิเป็นงัวเขาเจ้าพี่น้อง มันมาอยู่ในนาเฮาก็บ่เป็นหยัง ให้มันขี้ใส่ จั่งได้ฝุ่น อันนี้ควายเฮา สี่โต ห้าโต ทั้งควายเถิก ส่วนป้าดำก็พู้น อุ้มหลานเลาะผูกงัวอยู่พู้น ค่ำๆมาแล้วนั่นนี่แล้วพี่น้อง บรรยากาศบ้านนอกเฮา วิถีชีวิตที่เรียบง่าย อันนี้หม่องผูกควายเถิกพี่น้อง บรรยากาศเงียบสงบ งัวควายก็เต็มท่งพี่น้องเอ้ย ยามนี้ไผๆก็ปล่อย บ่ได้ว่าแต่ของเฮา บ่ได้ว่าแต่ของเขยหล่าเนาะ ปล่อยหมดคู่คน ผู้ใดผู้มีนะเนาะ ผู้ใดผู้มีงัวมีควายนะ ส่วนหลายก็สิเป็นงัว ควายนี่บ่ค่อยหลายปานใด แถวใกล้เฮานี่ก็มีแต่ของเฮาแล้วก็ของเขาเจ้าใกล้ๆกันนี่ แต่งัวนะ มีอยู่คู่คน มื้อนี้อากาศฮ้อนพี่น้องเอ้ย ป๊าดโต อากาศฮ้อนอีหลีหลอมื้อนี้ บ่มีลมเลย หาลมก็บ่มี ฮ้อนเป็นฮ้อน ป่ะพี่น้อง สิพาไปฮ้านเนาะ ลงไปเอารถไถ ช่างเพิ่นขับลง แต่ว่าเฮาเอาลงไปเอามาขึ้นเนาะ เอาขึ้นมาไว้เฮือน มันอยากตื่นงัวก็ได้ จักเสียงหยัง ตึมต่ำตึมต่ำอยู่ อยากตื่นคน ช่างก็เริ่มสาบหลายแล้ว เริ่มใกล้สิแล้วแล้วแหละ ทางใน แต่ทางนอกนี่ยัง บล็อกก็มาส่งเรื่อยๆ บล็อกก็มาส่งตลอดพี่น้อง แล้วบัดนี้ทางแอ้มทางนอกนี่เนาะ นี่แล้วจบงานที่บ่าวไข่ แต่ว่ายังทางใน ทางในยังบ่ทันแล้ว หมากทันเฮาปีนี้ก็ดกเด้พี่น้อง ลอดไปลอดมาบ่ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ มื้อนี้สิถ่ายให้เบิ่งพี่น้องนี่ เหลียวเบิ่งไกลๆ คือว่าบ่มีหมากเด้ มันมีแต่ใบคือว่า มาถ้าเบิ่งใกล้ๆ นะ โอ้ หมากเต็มอยู่ แต่มันยังบ่ทันสุกพี่น้องนี่ ดกคือเก่าปีใดก็ได้ โอ้ แต่ต้องเบิ่งใกล้ๆ สีเดียวกับใบตอง แถวต่ำนี่แม่นแบ้กินนี่ นี่พี่น้อง เต็มต้นเลย อีกประมาณเป็นเดือนพู้นบ่จักเลยพี่น้องเอ้ย มันจั่งสิสุกนี่ ดกขนาด ปีใดก็ดก บ่เคยว่าบ่เป็นหมากกะทันต้นนี้ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเขยหล่าเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี